Pav, Pan Pao Tamlak Ron.
โอ๊ยวันนี้ฉันจะไปขายหีที่ไหนดีนะ แต่ฉันจะต้องไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า มีอะไรกินบ้าง
หนูจ๊ะกินนี่ไหมจ๊ะน้ำปลาร้า4 ขวด 100แต่เจ๊ให้ฟรีจ้า
ไม่เอาค่ะ อีแก่หนังเหี่ยว เหี่ยวเหมือนแตกหมา กูไม่แดกหรอก อีเหี้ย อีควาย หีกูสวยกว่าหีมึงอีก
กูแก่แล้วไปหนักหัวพ่อมึงเหรออีตุ๊ดเด็กอีโง่อีเหี้ย
เอาอีแก่หงำเหงือก มึงอยากโดนกูตบไหมล่ะ ฮะ มึงอยากโดนไหมล่ะ มึงอยากโดนไหมล่ะ เดี๋ยวเปิดปุ่มก่อนแป๊บหนึ่งนี่กูตบแล้วเป็นไงล่ะ
มึงต้องกินถ้ามึงไม่กินกูจะบีบคอมึงให้ตายอีกระเทยเด็กอีโง่
โอ๊ยอีแก่เลิกตามมาสักทีเถอะกูรำคาญอีเหี้ย กูจะไปขายหีที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้เหรออีควาย
กูจะไม่หยุดตามมึงอีเด็กเหี้ย
โอ๊ยอีโง่กูบินได้ค่ะไอควาย ไหนๆกูก็เอามาแล้ว กูลองกินดูดีกว่า ว่าเป็นยังไง อีเหี้ยหมาไม่แดกเลยแบบนี้รสชาติโคตรเหี้ย ขายได้ไงก่อนปลาร้าหีแมวเหี้ยอะไรเนี่ยแตดหมายังไม่แดกเลยอีควาย ตอนกลางคืนมันตีผีออกมา โอ๊ยขายหีเสร็จแล้วเหนื่อยจริงๆเลยหีแหกหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยกลับบ้านอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำก่อนดีกว่า โอ๊ยเหี้ยไหนอะเปลี่ยนเสื้อไหนอีควายเปลี่ยนเหี้ยพ่อมึงเออนี่ไงเปลี่ยนแล้วโอเค อาบน้ำดีกว่า แล้วก็รีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องขายหีแต่เช้า โอเครีบนอนดีกว่าเปลี่ยนใส่ชุดนอนก่อน ชุดนอน นอนดีกว่า ไม่นะทำไมฉันจะถอดหัวแล้วเนี่ยไม่นะ